รอยสะเก็ดหินแทบไม่มีเลยอะ รถสวยจริง ไมล์น้อย สภาพแบบน้องๆป้ายแดงเลยดีกว่าค่ะนี้ ออกรถกับไอรีนวันนี้ไปผ่อนอีกทีปีหน้าเลยนะ ไม่ต้องรีบผ่อนไม่ต้องรีบจ่ายเอาเก็บเงินไปเที่ยวปีใหม่กันก่อนนะคะ สวยกว่านี้ไม่มีแล้วแม่ สวยจริง จึ้งจริง สวยมากค่ะดู อุ้ยเจอนางฟ้าอยากเล่นไม่ใช่ มีกระจกแต่งหน้าให้สองฝั่ง โอเค สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับไอรีนรีวิวอีกแล้วนะคะ วันนี้ไอรีนก็มีรถเข้าใหม่ 1 คันมาแนะนำนะคะ เป็นรถ Eco Car ก็คือรุ่น TOYOTA YARIS 1.2G นะคะ เป็นตัว ATIV นะ คันนี้เป็นปี 2018 นะคะ เดี๋ยวไอรีนพามาดูออปชั่นกันก่อน และที่สำคัญใครที่สนใจคันนี้นะ ออกรถกับไอรีนไปวันนี้ไปผ่อนอีกทีปีหน้าเลยนะ โปรโมชั่นดีไหมล่ะคะ อ่ะไล่มานะคะสำหรับออปชั่นคันนี้ด้านหน้านะคะ ไฟหน้าจะได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์อ่ะมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light สวยงามนะ จะบอกว่าเขาดีไซน์ออกมาสวยงามนะคะสำหรับตัว ATIV ตัวนี้นะคะ แล้วก็นี่มีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้แล้ว พร้อมใช้งาน ถ้ามองเผินๆนี่ไม่รู้เลยนะว่าเป็น Eco Car เหมือนแบบซีดานแบบในเวท city car เลยนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวไล่มาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่า คันนี้เนี่ยสวยมากๆเลยนะคะ ดูให้ดูรอยสะเก็ดหินแทบไม่มีเลยอะ รถสวยจริง ไมล์น้อย สภาพแบบน้องๆป้ายแดงเลยดีกว่าคันนี้อ่ะคันนี้นะคะได้เป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ ออกจากโรงงานเลยนะคะ นี่สัญลักษณ์โตโยต้ายังอยู่ได้เป็นยางมิชลิน ซีรีส์ยางอยู่ที่ 18560 R15 นะคะ แล้วก็เป็นยางสัปดาห์ที่ 19 ปี 2021 โอ้โห เรียกว่าใช้ไปได้ยาวๆ ใช้ไปได้ยันลูกบวชเลย หยอกเล่นนะคะ อ่ะไปกันต่อมือจับเป็นโครเมียมแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้เป็นแบบ keyless อ่ะสมมติเราถือกุญแจขี้เกียจหยิบก็กดนี่เห็นไหม มันก็จะล็อกปลดล็อกเองนะคะคันนี้มีติดคิ้วกันศาสตร์ครบแล้วทั้ง 4 บาน โอเคมาถึงด้านหลังนะคะ มีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 2 จุดนะคะ แล้วก็ไฟท้ายเป็นรูปปีกนกนะคะ สัญลักษณ์ของ Yaris ATIV ของเขาแบบนี้เลย มีไฟเบรกดวงที่ 3 และก็เป็นครีบฉลามอยู่ด้านบน เดี๋ยวเปิดด้านท้ายให้ดูกันนิดนึง รอบนี้หาเจอแล้วนะที่เปิด <laughs> โลโก้เพจเปิดอะไรยังอยู่ครบนะ โอเคนะคะ มีสัญลักษณ์อะไรของมาอยู่ด้วยเนี่ย นี่นะคะด้านท้ายนะคะ ก็กว้างขวางนะสำหรับ Yaris ATIV นะคะ คือเขาออกแบบดีไซน์ตัวถังออกมาให้ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ใช้งานได้จริงเทียบ weight ก็คือพวก city car ได้เลยนะคะ แต่ว่าจะเป็นเครื่องแบบ eco car เปิดดูด้านล่างกันนิดนึง อ่ะโอเคนี่นะคะ ตัวนี้จะไม่ได้เป็นยางอะไหล่นะคะ แต่จะเป็นชุดซ่อมปะยางฉุกเฉินนะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ ก็ เติมลมไปใช้ต่อได้เลยขออนุญาตปิดกันก่อน โอเค ไล่มาด้านข้างนะคะ คันนี้นะสามารถเติมน้ำมันเบนซินได้ทุกชนิดเลยนะคะ รวมถึง E20 E85 ด้วย นี่เลยเป็นโครเมียมนะคะ เดี๋ยวเปิดบานนี้ให้ดู นี่นะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูสักกันสักบานหนึ่งเนี่ยไม่เคยแกะเลยเนี่ยจะบอกว่า แข็ง หารูแงะก่อน นี่เลยนะคะ นี่เห็นไหมกระดูกงูเดิมๆเลยนะคะ นี่รอย เม็ดอาร์คนะคะ เม็ดเรียงตัวสวยกลมดิกเลยนะคะรอยเม็ดอาร์คสวยมากคันนี้จะบอกว่าตัวถังเดิมนะคะ สภาพเนี่ยแทบจะใหม่ป้ายแดงเนี่ยยังแน่นๆอยู่เลย อะไรแน่นอ๋ออันนี้แน่น โอเคนี่นะคะมาดูแผ่นเพจกันนิดนึงโอเค Toyota Motor Corporation นะคะเพจยังอยู่ครบหมดเลยนะมีรหัสเครื่องยนต์รหัสตัวถังก็จะต้องตรงกันทั้งหน้าเครื่องยนต์และในสำเนารถเลยนะคะโอเคเดี๋ยวไอรีนนะคะพาไปชมภายในห้องโดยสารก่อนไปค่ะโอเคนะคะตอนนี้ไอรีนก็อยู่ภายในห้องโดยสารของ TOYOTA YARIS ATIV คันนี้แล้วนะคะคันนี้ได้เป็นระบบกุญแจ keyless หน้าตากุญแจจะเป็นแบบนี้แล้วนะคะแล้วก็เป็น push start แล้ว เดี๋ยวลีนไล่ดูออปชันให้ทุกคนดูกันก่อน โอเคคันนี้นะคะภายในที่เห็นในห้องโดยสารก็จะเป็นสีดำแล้วก็ตัดกับสีเบจทางด้านเพดานนะคะแต่ว่าจะบอกว่าคันนี้สภาพสะอาดเอี่ยมอ่องดูความเอี่ยมอ่องอรไทยของเบาะให้ดูเบาะก่อนนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะมีรูระบายอากาศแล้วก็เย็บด้วยด้ายสีแดงแบบนี้ โอเคเดิมๆนะคะ คอนโซลก็เป็นสีดำนะคะพวงมาลัยเป็นแบบหุ้มหนังนะแล้วก็เป็น multifunction แล้วก็ cruise control ด้วย นี่เลยจะบอกว่าเป็น eco car ที่ออปชั่นครบคันอะสำหรับคันนี้นะคะเขาเป็นตัว 1.2G เดี๋ยวดูก็สามารถแบบเพิ่มเสียงลดเสียงอะไรอย่างนี้ได้หมดเลย ขออนุญาตเบาเสียงนี่เป็นไงเบาเสียงโชว์ไปหนึ่งทีนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะออปชันที่ได้ก็คือได้เป็นหน้าจอ touch screen นะคะออกจาก Toyota เลยเห็นไหม ก็สามารถเชื่อมต่อกับนี่ออปชันต่างๆของเขานะคะก็สามารถเชื่อมวิทยุนะคะเชื่อม CD แล้วก็บลูทูธได้ด้วยนะคะก็สามารถโทรศัพท์ตรงนี้ได้เลยรับสายวางสายได้ตรงนี้ได้เลยนะคะ แอร์ได้เป็นระบบแอร์ออโต้แล้วนี่นะคะก็สามารถเพิ่มแรงลมปรับอุณหภูมิ ได้เลยนะคะเป็นออโต้แล้วคือดีอ่ะจะบอกว่าเป็นอีโคคาร์แต่ได้ออปชั่นแบบรถหรูๆดีๆหลายหลายรุ่นเลยนะได้ออปชั่นถือว่าครบครันเลยนะคะสำหรับใครที่มองหารถที่ใช้งานแบบในเมืองประหยัดนะคะจริงๆเดินทางไกลก็ได้นะคันนี้แต่ว่าเครื่อง 1.2 เนี่ยก็ถือว่าประหยัดน้ำมันแบบมากพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนิดนึงมีอะไรให้เล่นบ้างอุ้ย อุ้ยเจอนางฟ้าอยากเล่นไม่ใช่ มีกระจกแต่งหน้าให้สองฝั่ง โอเค นะคะ ให้ดูสภาพโดยรวมก่อนนี่มีที่พักแขนตรงนี้ด้วยนะ ปกติรถอีโคคาร์ส่วนใหญ่จะไม่ได้ที่พักแขนตรงช่องกลางนะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นเหมือนหลุมๆอะนะ โอเค มีช่อง power outlet 1 ช่องตรงนี้ ด้านเบาะฝั่งคนนั่งก็สะอาดเรียบร้อย จะบอกว่าสวยจริง แล้วก็เลขไมล์อยู่แค่ 39,640 กิโลเท่านั้น นี่เห็นไหม ประหยัดน้ำมันจริงๆนะคันนี้ ประหยัดด้วย ใหม่ด้วย สภาพแบบน้องๆป้ายแดงเลยอะหาอยู่นี่คันนี้เนี่ยครบจบเลยอะแล้วก็ได้พื้นที่ภายในห้องโดยสารนะเหมือนพวก city car หลายๆรุ่นเลย โอเค เดี๋ยวไอรีนนะคะ พาไปชมห้องโดยสารตอนหลังกันก่อนไปค่ะ โอเค เราอยู่ภายในห้องโดยสารตอนหลังของ TOYOTA YARIS ATIV 1.2 G ปี 18 คันนี้นี่มาเต็มยศเลยนะคะ ก็นี่อยากให้ดูพรมคันนี้สวยมากนะคะ เป็นสีดำตัดด้ายแดงไม่ต้องกลัวเลอะเทอะสกปรกเปื้อนเลย สวยจริงเข้ากับเบาะเข้ากับภายในเข้ากับทุกสิ่งทุกอย่างใดๆเอ่ยนะคะ คือดีมากจึ้งมากใช้คำนี้จึ้งจริงๆคันนี้ใหม่มาก สวยมากเลยนะคะ แล้วก็ภายในห้องโดยสารตอนหลังเนี่ยกว้างมากใช้คำว่ากว้างเลยนะสำหรับ Eco Car นะคะดู นี่ยืดแบบสุดพลังเลยนะ นั่งสบายจริง เอาดู headroom เหลือแบบเหลือเยอะมาก แล้วก็คือนั่งสบายอ่ะ ไม่ได้รู้สึกว่านั่งแล้วเป็นรถอีโคคาร์นะคะ ถือว่าเขาออกแบบดีไซน์มาแบบใช้งานได้จริง ใช้คำนี้ได้ดีกว่า แล้วก็ด้านหลังมีเข็มขัดนิรภัยนะคะ ติดตั้งให้ครบทั้ง 3 จุดเลย ติดตั้งคาร์ซีทได้นะคะ ของน้องๆ คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถเอาน้องๆเนี่ยติดตั้งไว้ข้างหลังมีถึง 2 ที่เลยนะ ก็ครบตอบโจทย์ดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้เนี่ย ใครที่มองหาอยู่นะคะ ไอรีนมีโปรโมชั่นดีๆให้ทุกคนนะคะ ก่อนปลายปีต้อนรับหน้าหนาวของเรานะคะ ก็ออกรถกับไอรีนวันนี้ไปผ่อนอีกทีปีหน้าเลยนะ ไม่ต้องรีบผ่อนไม่ต้องรีบจ่ายเอาเก็บเงินไปเที่ยวปีใหม่กันก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูหน้าห้องเครื่องยนต์กันก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปสรุปราคาแล้วก็ test drive ไปค่ะ ยังหาไม่เจอเลย หาก่อน โอเค เจอแล้ว นี่เลย โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าห้องเครื่องยนต์ของ TOYOTA YARIS ATIV คันนี้ สวยกว่านี้ไม่มีแล้วแม่ สวยจริง จึ้งจริง สวยมากค่ะ ดู สะอาดเอี่ยมอ่อง สวยแบบและคันนี้นะ เดิม เดิมแบบเดิมมากๆเลยนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูหัวน็อตฝั่งนี้กันนิดนึง โอเค ดูสัญลักษณ์โลโก้ Toyota นะคะ แผงฉนวนกันความร้อน โอเค เป็นฝากระโปรงเดิมๆมานะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ขนาด 4 สูบ 16 วาล์วนะคะ CC อยู่ที่ 1,197 CC นะคะ 86 แรงม้า จับคู่กับเกียร์ CVT นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ ก็โดยรวมก็ถือว่าประหยัดน้ำมันอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ย ก็ลีนว่าเฉลี่ยนะเกือบถึง 20 โลลิตรได้นะ ถ้าใช้งานจริงๆนะคะ ก็ถือว่าคุ้มค่าประหยัดอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวลีนนะคะ พาไป test drive ดูก่อนนะคะ ก่อนที่จะสรุปราคาค่าตัวคันนี้ไปค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไป test drive กัน ส่วนตัวชอบพวงมาลัย Yaris ATIV นะ เพราะว่า เขาเรียกอะไรพวงมาลัยมันไม่เล็กเกินไปอะแล้วมันก็ไม่เบาไม่หนักเกินไป ส่วนตัวนะ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ พูดจากใจตัวเองเฉยๆ โอเค วงเลี้ยวก็พอดี ถามว่าอัตราเร่งรอบต้นก็อาจจะไม่ได้แบบปูดปราดดังใจสักนิดนะคะ แต่ว่า มันก็ไล่ตามเกียร์ของเขาไปเรื่อยๆแหละ ดูวงเลี้ยวโอ้ยเบรกหนึบดี โอเคเลี้ยวให้ดู ขับดีนะ ช่วงล่างนิ่งมาก พวงมาลัยก็ดีนะคะ แหลกเหลึกอะไรไม่มีเสียงดังกึบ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 เลย แต่ว่าอัตราเร่งของเขามันก็ค่อยๆเขาเรียกทดเกียร์ไปเรื่อยๆอะด้วยความที่มันเป็นอีโคคาร์เนาะ ถ้าโดยส่วนตัวลินนะคะลินถือว่าชอบเลยเพราะว่าช่วงล่างนิ่งเบรกดี แล้วก็พวงมาลัยก็เสถียรดีเนี่ยเดี๋ยวปล่อยให้ดู เดี๋ยวปล่อยมือให้ดูนะ เดี๋ยวปล่อยมือขับให้ดูนะคะ พวงศูนย์นิ่งมากเลยนะคันนะ แต่จะบอกว่าข้อดีของ Toyota นะคะ maintenance ดูแลรักษาง่ายประหยัดมาก ไม่ต้องห่วงเลยใช้ไปเถอะ แล้วก็เหมือนแบบถ้าเราแบบว่าเกิดไปรถเสียมีปัญหาตามต่างจังหวัดเนี่ย อู่ไหนก็เข้าได้ค่ะอู่มันไม่เหมือนแบบหลาย ๆ แบรนด์ที่ต้องแบบเป็นช่างเฉพาะทางเนี่ยโตโยต้า อะไหล่ถูกด้วยประหยัดด้วย แล้วก็ประหยัดน้ำมันอีกต่างหากนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเหยียบให้ดู รอบอาจจะแบบนี่นิดนึงโอเค ขึ้น100แล้ว ก็ได้อยู่นะช่วงปลายปลาย ปลายปลายก็ไหล ถือว่าคันนี้ไหลปลายนะคะ ต้นอาจจะไม่ได้จัด โอเค ถ้าตีประเมินของ test drive ของการขับขี่ของคันนี้ไอรีนให้คะแนนอยู่ที่ 98% ไปเลย <laughs> อีก 2% ก็ถ้าให้ไปเลยเดี๋ยว ป้ายแดงเขาจะมาหยุมหัวไอรีนเอานะคะ บอกทำไมมึงให้คะแนนเวอร์วังขนาดนี้อ่ะ โอเค ขออภัยในคำหยาบด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันหน้าคลิปค่ะ ค่ะทวนกันอีกครั้งนะคะสำหรับคันนี้นะคะ รุ่น Toyota Yaris 1.2G เป็นตัว ATIV นะคะ ปี 2018 ค่าตัวของ Big Car ค่ะอยู่ที่ 419,000 บาทนะคะ ก็จะผ่อนอยู่ราวๆประมาณ 7,000 นิดๆนะคะ ผ่อนได้ยาวนาน 84 งวดเลย และที่สำคัญคันนี้นะคะ ออกรถกับไอรีนวันนี้นะ ไปผ่อนอีกทีปีหน้านะคะ เก็บตังค์ไปเที่ยวปีใหม่กันก่อน ยังไม่ต้องจ่ายค่างวดนะ ยาวๆไปเลยนะคะ ปีหน้าเดี๋ยวค่อยจ่ายตังค์ไม่เป็นไรใช้รถไปก่อนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะคันนี้ถ้าลูกค้านะคะที่อยากจะฟรีดาวน์ก็สามารถฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลย ไม่ต้องกังวลนะคะ ใครติดปัญหาอะไรเรื่องเครดิตก็สามารถทักมาปรึกษาไอรีนได้นะคะ และถ้าใครนะคะอยากมาชมตัวจริงของน้องนะคะ ก็สามารถเข้ามาชมได้ที่เต็นท์บิ๊กคาร์ของเรานะคะ ตั้งอยู่ถนนกาญจนาภิเษกถ้าลูกค้าเดินทางมาจากเส้นเพชรเกษมมุ่งหน้าบางบัวทองนะคะ ก็เข้าถนนกาญจนาภิเษกนะคะ เต็นท์บิ๊กคาร์ของเราจะอยู่ตรงสะพานเกือกม้ากับรถแรกนะคะ อยู่ทางซ้ายมือ จะเห็นป้ายตัวบิ๊กคาร์ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ ที่เขียนว่าบิ๊กคาร์หรือถ้ามาไม่ถูกนะคะ ก็สามารถโทรสอบถามมาดีได้ที่เบอร์ 094-496-9363 เลยนะคะ หรือถ้าใครอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับคันนี้อยากดูรูปรถเพิ่มเติม หรืออยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถ add ไลน์มาคุยกับไอรีนได้เลยเดี๋ยวไอรีนส่งรูปภาพเพิ่มเติมไปให้นะคะ จะบอกว่าคันนี้เนี่ยสวยจริงมองหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ด้วยตัวรถเองนะคะ ผ่อนก็ไม่ได้แรงมากได้รถสภาพแบบใหม่เหมือนป้ายแดงเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะมีโปรโมชั่นดีๆ ซึ่งมันดีมากเลยอะ่ะ กว่าจะผ่อนอีกทีก็คือปีหน้าเลย ก็ลองทักมาคุยกับไอรินกันได้นะคะ ติดปัญหาอะไรทักมาปรึกษากันได้ หรือถ้าอยากดูรถ segment อื่นนะคะ ก็สามารถทักมาหาไอรีนได้นะคะ เพราะว่า BIGCAR ของเรามีรถให้เลือกมากกว่า 200 คันหลาย segment มาก ๆ เลย วันนี้นะคะไอรีนก็ต้องฝาก TOYOTA YARIS ATIV คันนี้ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า พูดจาผิดพลาดประการใดก็ฝากติชมไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ